และจากกรณีที่ศาลอาญารัชดามีคำสั่งรับคดีไว้ไต่สวนมูลฟ้อง ในกรณีที่ว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้พรรคเพื่อไทย ได้ยื่นฟ้องกกต.ทั้ง 5 คนนะคะในฐานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากการจัดการเลือกตั้ง เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะจากหนึ่งในผู้ยื่นฟ้องกกต.ว่าท่านจะมีความเห็นอย่างไรนะคะต่อทั้งกรณีศาลรับฟ้อง รวมไปถึงกรณีการวินิจฉัยการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญด้วย เราจะไปพูดคุยกับคุณชุมสาย ศรียาภัยว่าที่ผู้สมัครสสเขต 6 สุราษฎร์ธานีพรรคเพื่อไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะคิดว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาผิดกกต.ทั้ง 5 คนจากกรณีที่ไม่สามารถที่จะจัดการการเลือกตั้งได้หรือไม่คะ
เชื่อว่านะฮะเราจะเอาผิดได้ฮะเพราะว่าจากข้อเท็จจริงและก็พฤติการและก็ตัวบทกฎหมายที่มันมีไว้เนี่ยนะครับที่บัญญัติไว้เนี่ยทั้ง พระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสสว และก็พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งบวกกับรัฐธรรมนูญบวกกับกฎหมายอาญาเนี่ยฮะ
ค่ะ
เอาผิดได้ครับแต่ทีนี้เนี่ย จะเป็นไปได้แค่ไหนเพียงใดก็ต้องฝากว่า ท่านผู้พิพากษาที่มีความยุติธรรม ได้ใช้ดุลพินิจวินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานด้วยความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงฮะคิดว่าเชื่อว่าเอาผิดได้ครับที่ได้บรรยายฟ้องไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ประเด็นที่มีการเรียกว่าเตรียมการกันเอาไว้ในการยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อที่จะเอาผิดกกต.ทั้ง 5 คนเนี่ย ได้วางเอาไว้ว่าน่าจะเป็นประเด็นไหนบ้างหรือว่าเป็นกรณีไหนที่ว่ามันจะมีน้ำหนักมากที่สุดในการที่จะเอาผิดได้
ผมเชื่อว่า ในตัวพรบทั้งสองตัวนะครับก็คือพระบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการตั้งมาตรา 29 ที่ว่าด้วยการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่นะครับเป็นโทษแก่ข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้สมัคร
ค่ะ
นะฮะ ต้องระวังโทษเนี่ย และอีกส่วนหนึ่งคือมาตรา 45 ฮะที่ต้องระวังโทษ 1 ปีถึง 10 ปีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรา
ค่ะ
20 ของพรบ การเลือกตั้งสสสวที่จงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บวกกับกฎหมายอาญามาตรา 157 มาตรา 83 มาตรา 91 เชื่อว่าตรงนี้เนี่ย ในพฤติการทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับคิดว่าเอาผิดได้ครับ
ค่ะ แสดงว่าในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของผู้ที่จะยื่นฟ้องเนี่ยมีหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่ามีความพยายามในการที่จะไม่จัดการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
มีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพฤติการทั้งหมดทั้งปวงรวมทั้งข้อกฎหมายข้อเท็จจริงยืนยันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าเลขากกต.ล่าสุดมานะคะได้พูดในทำนองว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะยังไม่ทำให้การเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ ตอนนี้สรุปว่าทุกฝ่ายมีความเข้าใจเรื่องของคำวินิจฉัยอย่างไรคะเข้าใจตรงกันหรือเปล่า
อย่างนี้ฮะต่อกรณีนี้นะครับผมว่าในตัวคำวิจัยย่อนะฉบับย่อเนี่ย บอกว่า พระกฤษฎีกา พระพรบพระกฤษฎีกายุบสภานะในส่วนที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งสสเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเท่านั้นจะเห็นว่าในส่วนอื่นไม่ได้เสียไปเลย
อืมค่ะ
นะฮะมีผลอยู่เมื่อไม่ชอบก็ต้องทำให้มันชอบฮะโดยกกต.ต้องทำตามกรอบอำนาจที่ได้ ให้ไว้สุดกำลังตามระเบียบอำนาจนะที่ให้ไว้หากไม่ทำก็จะสุ่มเสี่ยงที่จะทำความผิดเสียเองเช่นอาจถูกฟ้องนะฮะและผมก็ได้ฟ้องไปแล้วนะฮะครับผม
ค่ะ แสดงว่า
ทีนี้ผมมองว่าครับผมนิดนึงฮะทีนี้ไอ้ตัวพรบยุบสภาเนี่ยยังไม่สิ้นผลแต่ประการใดครับไม่มีตรงไหนเลยว่าที่บอกว่าพระกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยให้เป็นโมฆะ
ค่ะ
เพียงแต่บอกว่า เมื่อ2 กุมภาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ไม่ได้โมฆะนะฮะกกต.ก็ต้องกำหนดวันใหม่และก็ต้องใช้หน้าที่สมบูรณ์เช่นเดิมครับเพื่อทำให้ได้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามมาตรา108
อืม ค่ะ ค่ะ
วรรค 2ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะตีความจากคำพูดของเลขากกต.นั่นก็หมายความว่าการเลือกตั้งวันที่ 2 ก็ยังไม่เป็นโมฆะ
ครับ
ค่ะ นั่น
ยังถือว่าไม่เป็นโมฆะตัวในตัวพระกฤษฎีกาเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ครับ
ค่ะแล้วก็ถือว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภานี่ถือว่าสิ้นสุดไปหรือยังคะ
ในคำวินิจฉัยฉบับย่อเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าพระกฤษฎีกายุบสภาให้สิ้นผลไปครับเพียงแต่ว่าพูดถึงว่าการเลือกตั้งวันเดียวกันน่ะในวันที่2
ค่ะ
กุมภาเนี่ยมัน ทั่วประเทศไม่ได้กำหนดวันเดียวกันในวันที่2 กุมภาซึ่งไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญผลของการเนี่ยมันก็ยังแปลกๆว่าจะเป็นผลเป็นประการใดนะ
อืม อืม
ในคำวินิจฉัยเองผมว่ามันก็ขัดแย้งกันเองนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็ต้องมีการจัดให้มี เลือกตั้งโดยให้ไม่มีกรณีที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ
อืม
ครับผม
นั่นหมายความว่ายังคงยึดตามพระราชกฤษฎีกาเดิมอยู่ได้
ฮะโดยผลของกฎหมายเป็นอย่างนั้นครับผม
ค่ะก็คือผลการดำเนินการหลังจากนี้ก็คือดำเนินการจัดการเลือกตั้งต่อไปได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ฮะหลังจากนี้ผมว่าดำเนินการกับการเลือกตั้งต่อไปได้ฮะเพียงแต่ว่า กกต.ต้องใช้อำนาจให้เต็มที่เอาประสบการณ์เดิมที่มีมาเนี่ยมาประมวลกับปัญหาปัจจุบันแล้วก็ ต้องใช้อำนาจให้เต็มที่ฮะเพื่อป้องกันขัดขวาง การ รับสมัครหรือการเลือกตั้งครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่ากลับไปที่การเลือกตั้ง 28 เขตซึ่งเป็นเขตที่ทางด้านของคุณชุมสายเป็นผู้สมัครอย่างนี้ค่ะมันจะมีผลต่อประเด็นของการตีความทั้งสองแบบนี้ยังไงคะ
ยังไงนะฮะ
ก็คือในส่วนของคุณชุมสายเองเนี่ยก็อยู่ในส่วนของ 28 เขต ถ้าหากว่ากกต.ออกมาพูดในลักษณะนี้นั่นหมายความว่าทางคุณชุมสายเองก็มีสิทธิ์ในการที่จะกลับไปลงเลือกตั้งใหม่ได้
ถูกต้องครับ ผมว่าการให้สัมภาษณ์ของท่านเลขาวันนี้นะครับส่วนหนึ่งแสดงนัยยะอะไรให้เห็นว่า หลังจากคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยฮะมีกระแสทางสังคมพุ่งเป้าไปยังคำวินิจฉัยสูงมาก
อืมค่ะ
ฮะ และทีนี้เนี่ย เมื่อประมวลแล้วเนี่ย จากข้อเท็จจริงจากพฤติการทั้งหมดเนี่ยทั้งสังคมทั้งประเทศทั้งทั่วโลกด้วยเนี่ยที่มองอยู่เนี่ยคำวินิจฉัยมันดูแล้ว
ไม่ชอบธรรม
มันเห็นชัดว่ามันขัดต่อหลักความชอบธรรมนะฮะ legitimacy นะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
บวกกับพฤติการความมุ่งหมายของกลุ่มผู้ประท้วงของพรรคการเมืองพรรคการเมืองที่บอยคอตเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
แล้วบวกกับพฤติกรรมของกกต.มันทำให้เห็นว่ามันน่าจะ มันน่าเชื่อได้ว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับก็คือผมมองว่า
อ๋อ
ทางกกต.เองคงจะสำเนียกอะไรได้ว่า
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ย ต้องถือว่าต้องหาทางออกให้ประเทศและผู้ใหญ่ในบ้านเมืองต้องหาทางออกและดังนั้นจึงส่งสัญญาณมาว่า
อ๋อ ค่ะ
พระกฤษฎีกายุบสภาเนี่ยไม่ได้สิ้นผลไปนะ
อืม
ต้องจัดให้เป็นการเลือกตั้งส่วนจะเป็นประการใดแค่ไหนก็ต้องว่ากันตาม
ค่ะ
ที่จะทำได้ครับ
ค่ะแสดงว่ามีการประมวลต่อกระแสการต่อต้านที่มีออกมาเยอะมากจากหลายฝ่ายเรียกว่าหลังชนหลักการแล้วก็พูดง่ายๆว่าการออกมาแสดงท่าทีของเลขากกต.นี่เหมือนกับเป็นการพยายามจะพลิกสถานการณ์แล้ว
ผมเข้าใจว่าเป็นงั้นครับ
อืมค่ะอ่ะ
ครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าทางด้านเลขากกต.เองก็บอกว่าต้องรอดูคำวินิจฉัยที่ชัดเจนอีกครั้ง
ครับ
ค่ะแต่ว่าหลังจากนี้หลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกกต.ควรที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรแล้วก็ใครจะเป็นคนประกาศวันเลือกตั้งค่ะ
ผมว่าในเมื่อเขาส่งสัญญาณว่าพระกฤษฎีกายุบสภามีผลบังคับอยู่เนี่ยหลังจากนี้ช่องทางอาจจะแบบ ตัวกกต.อาจจะออกพระกฤษฎีกาหรือแก้ไขเพิ่มเติมคือในลักษณะว่าตัวพระกฤษฎีกายุบสภาตัวเดิมเนี่ยตั้งแต่วันที่9ธันวาคมเนี่ยก็ยังมีผลอยู่ตัวนั้นยังมีผลอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าออกพระกฤษฎีกา
อืม ค่ะ
เขาเรียกใช้ออกบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมในตัวนั้นนะครับเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่กำหนดวันเลือกตั้งใหม่
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขในตัวนั้นนะฮะ
อ๋อ
และเป็นการเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศซึ่งต้องใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยป้องกันการขัดขวางการเลือกตั้งผมเข้าใจว่า
ค่ะ
ทางกกต.น่าจะมีช่องทางทำอย่างนั้นได้ครับ
ถ้าหากว่ามีการไปกำหนดวันเลือกตั้งใหม่อีกครั้งเนี่ยมันจะไม่ไปติดหล่มว่าการเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวเหรอคะ
ใน108วรรคสองที่เขาบอกเพียงว่าการเลือกตั้งต้องเป็นวันเดียวกันทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราต้องเอาปัญหาจากครั้งที่แล้ว
อืม
นะฮะ บางส่วนกกต.อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องอำนาจหน้าที่หรืออาจจะติดข้อจำกัดในเรื่องปัจจัยภายนอกอะไรอย่างนี้ฮะแต่ผมว่า ดูข้อกฎหมายแล้วเขามีอำนาจเต็มโดยสมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยการกำหนดใหม่เนี่ยวันเลือกตั้งทั่วไปทั่วประเทศเนี่ย ที่เป็นวันเดียวเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการขอกำลังเจ้าหน้าที่หรือถ้ามีเหตุก็ต้องขอให้ย้ายขอสถานที่อะไรให้เพื่อให้เกิดการสมัครให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ให้มีสภาให้ได้ตาม
อืม
มาตรา 93 ครับ
ค่ะแม้แต่ถ้าได้เช็คจากท่าทีของกกต.ล่าสุดแล้วทางด้านของพรรคการเมืองหรือว่าผู้สมัครตอนนี้เนี่ยเตรียมการตัวเอง standby ตัวเองยังไงคะ
รอฮะเราก็เตรียมพร้อม ในเชิงของ ในเรื่องของมวลชนก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเหตุที่เราต้องลงเป็นอย่างนี้เหตุที่เราลงไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ไม่มีผู้สมัครนะฮะ
อืมค่ะ
กกต.พยายามบอกว่าไม่มีผู้สมัครแม้กระทั่งในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยังมีคำพูดว่าไม่มีผู้สมัครซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้ต้องทำความเข้าใจให้กว้างขวางหลากหลายว่ามีผู้สมัครนะฮะใน28 เขตแต่เพียงแต่ถูกขัดขวางและสมัครไม่ได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้คุณชุมสายประเมินถึงสถานการณ์หลังจากนี้ค่ะ
ในด้านไหนครับ
ค่ะในด้านของทั้งท่าทีของกกต.ล่าสุดแล้วก็ ในด้านของสถานการณ์ทางการเมืองด้วย
ผมว่า แรงกดดันนะฮะ ลูกศรของคำถามเนี่ยพุ่งเป้าไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญพุ่งเป้าไปยังกกต.
ค่ะ
ผมถือว่าเนี่ยเป็นคำถามที่สังคมกังขาไม่ใช่สังคมเพียงสังคมไทยในสังคมของภูมิภาคสังคมของโลกด้วยนะฮะเพราะมันกระทบเราอาจจะเป็นอุปสรรค เรามีปัญหาในภูมิภาคแล้วฮะในเรื่องของ political crisis เนี่ยฮะ
ค่ะ
วิกฤตทางการเมืองเนี่ยส่งผลเยอะแยะกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนเราเสียโอกาสเยอะแยะหลายด้านรอบด้านนะฮะดังนั้นผมมองว่าต้องถึงจุดจุดหนึ่งที่ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต้องสำเนียกและก็สำนึก
อืม
แล้วก็จัดการแก้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับต้องให้ประเทศไทยเนี่ยได้สภาให้ได้เพื่อจะได้มีอำนาจของรัฐาธิปัตย์
อืม
มี ทำสัญญาหรือมีกิจการอะไรใดเกี่ยวกับต่างประเทศหรือขับเคลื่อนภายในให้เป็นไปโดยแนวทางของประชาธิปไตยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณชุมสายศรียาภัยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผมยินดีครับครับ